กระทรวงทรัพยากร MOU ส่งเสริมการใช้ไม้และผลิตภัณฑ์ไม้ภายในประเทศอย่างยั่งยืน วันที่ 31 มกราคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ตามที่ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีนโยบายว่าการขับเคลื่อนการใช้ทรัพยากรไม้ในประเทศต้องให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีมาตรฐานและคำนึงถึงหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้น ล่าสุดนายจตุพร บุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มอบหมายให้นายนิพนธ์ จำนงสิริศักดิ์ รองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ว่าด้วยความร่วมมือในการส่งเสริมการใช้ไม้และผลิตภัณฑ์ไม้ภายในประเทศไทยอย่างยั่งยืน ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร โดยในวันนี้พิธีลงนามบันทึกความเข้าใจหน่วยงาน MOU เกิดขึ้นได้ จากการบูรณาการทุกภาคส่วน โดยมีภาครัฐ 6 หน่วยงานภาครัฐ 4 หน่วยงานภาคเอกชน 3 สมาคม ชุมชนท้องถิ่น และ 4 สถาบันการศึกษาและวิจัย สำหรับหน่วยงานภาครัฐ 6 หน่วยงานประกอบด้วย กรมป่าไม้ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ กรมที่ดิน กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ และสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่ ซึ่งล้วนมีบทบาทสำคัญในการกำหนดนโยบายและแนวทางปฏิบัติเพื่อการใช้ไม้ที่ถูกต้องตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน ส่วนหน่วยงานภาคเอกชน 4 หน่วยงานที่มีศักยภาพในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไม้และผลิตภัณฑ์ไม้ในประเทศได้แก่ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย บริษัท SCG ซีเมนต์ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างจำกัด บริษัทสยามฟอเรสทรีจำกัด บริษัท TPS Garden Furniture จำกัด และบริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัด สมาคมและชุมชนท้องถิ่น 3 หน่วยงานได้แก่ สมาคมการค้าผู้ประกอบการเฟอร์นิเจอร์และผลิตภัณฑ์ไม้จังหวัดแพร่ สมาคมธุรกิจไม้โตเร็วและวิสาหกิจชุมชนล้อเกวียนล้านนา บ้านท่าล้อ จังหวัดแพร่ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคการผลิตและชุมชนท้องถิ่น และสถาบันการศึกษาและวิจัย 4 หน่วยงานได้แก่ คณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิทยาลัยชุมชนแพร่ และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ โดยศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อสนับสนุนการใช้ไม้และผลิตภัณฑ์ไม้ในประเทศอย่างมีมาตรฐานและยั่งยืน ทั้งนี้กระทรวงทรัพยากรแจ้งว่าที่ผ่านมาได้มีการสนับสนุนการใช้ไม้และทำไม้ในประเทศไทยอย่างยั่งยืน โดยการปลดล็อกแก้ไขกฎหมายตามมาตรา 7 พรบป่าไม้ 2484 ให้ทำไม้หวงห้ามโดยไม่ต้องขออนุญาตจากกรมป่าไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์และสิทธิครอบครองและมีประกาศกระทรวงทรัพยากรให้มีการทำไม้หวงห้ามที่ปลูกขึ้นในที่ดินสปก.โดยไม่ต้องขออนุญาตจากกรมป่าไม้และมีการลดขั้นตอนการขออนุญาตการทำไม้ในที่ดินคทช.ให้มีสะดวกและคล่องตัวยิ่งขึ้นกระทรวงทรัพยากรหวังว่าการทำบันทึกความเข้าใจ MOU ในครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญที่แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของทุกภาคส่วนที่จะร่วมมือการผลักดันในการใช้ไม้ในประเทศไทยให้สอดคล้องกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยคำนึงถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาตินำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและตอบสนองความต้องการของอุตสาหกรรมและชุมชนอย่างสมดุลและจะเป็นกลไกสำคัญส่งเสริมการใช้ไม้และผลิตภัณฑ์ไม้ที่มีคุณภาพได้รับการรับรองตามมาตรฐานสากลและสามารถสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมให้กับประเทศไทยในระยะยาว